พี่ปาดทำอะไรอยู่คะเนี่ย
แยกใบออเดอร์จ้ะ
นี่นะคะ โอ้โห ทำไมมันเยอะจังเลยล่ะพี่ เยอะมาก ไม่โฟกัสด้วย นี่นะคะ ทำไมต้องแยกใบออเดอร์ล่ะคะพี่
ก็แยกของอะแบบเป็นโซนๆอะ
อืม แล้วทำ
จะได้หยิบง่าย
โอ้ทำให้หยิบง่ายด้วยนะคะ นี่ อือหือ ออเดอร์เยอะไม่ไหวเลยนะคะเนี่ย อืม กองหนึ่งมีตั้งกี่ใบดูสักก่อน โอ้ยไม่โฟกัสด้วย นี่นะคะ
ครบ
อันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
ยางพักเท้าผ้าเบรก
ไม่มอง อืมไม่ไม่โฟกัสจัง ถ้าสนใจสินค้าตัวไหนนะคะ สามารถจิ้มในตะกร้าได้เลยหรือว่าจะทักหาแอดมินก็ได้นะคะ อืม ไม่โฟกัสอีก จะสามารถทักหาแอดมินได้เลยนะคะ เพจเจไฟพร้อมจบหรือว่า BOYBIKESHOP นะคะ อืม ออเดอร์เป็นกองค่ะ